ฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวนะครับ ฝั่งนู้นที่ท่านเห็นอยู่พูดนะครับ เป็นสป
น้องอ้อยบ่เคยเห็นเลยนี่
โอ้นี่ครับแค่ต้มไก่ริมน้ำโขงเนาะ นี่ปลาแค่
ค่ะ
เอานี่ปลาน้ำโขงนะครับเนี่ย พี่น้องหากินยากเลย
ต้มไก่ก็อร่อยกันได้
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับอ้าววันนี้ ออกนอกสถานที่กันหน่อยวันนี้น้องอ้อย โทรมาชวนครับ ไปเที่ยวหมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยที่นี่นี่เป็นแหล่ง เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ครับซึ่งติดกับแม่น้ำโขงตรงข้ามกับประเทศสปป.ลาวนะครับที่อำเภอเชียงแสนนะครับก็ห่างจากบ้านโรงเรียนประมาณ20กว่ากิโลนะครับผมเคยมา2 ครั้งแล้วนะแต่ว่ามันก็ติดสถานการณ์โควิดแล้วก็ เขาก็อาจจะบางบ้านเขาอาจจะเลิกทำโฮมสเตย์นะครับแต่ว่าที่นี่มีโฮมสเตย์แบบเป็นชุมชนของพี่น้องอีสานเหมือนกันครับนะเป็นพี่น้องอีสานย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนั้นหมดเลยนะครับบ้านท่าขันทองครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูน้องอ้อยบอก ถ้าไปช่วงนี้เดี๋ยวน้องพ่อน้องอ้อยจะใส่เบ็ดด้วยนะแล้วก็ อาจจะมีเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ชาวประมงที่หาปลาตามลำน้ำโขงครับลุงเด่นก็ได้เมนูมาเดี๋ยวเราไปจัดกันดีกว่าตามลุงเด่นไปเที่ยวดูนะครับบ้านท่าขันทองโชคดีครับมีตลาดนัดนะครับอันนี้บ้านปู่จานลองไม้นะครับนี่ บ้านใหม่พัฒนาครับเป็นบ้านของปู่จานลองไม้ครับนี่ มีตลาดเล็กๆเดี๋ยวเดินตลาดแป๊บนึงเนาะนะครับดูชมบรรยากาศ เป็นกับข้าวกับปลาที่ชาวบ้านนำมาขายเองครับลุงเด่นพาบรรยากาศ 3 โมงกว่าครับแดดร้อนแดดจัดเลยแดดร้อนแบบร้อนๆมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ทางเข้าบ้านปู่จานลองไม้ นี่ครับ มีไทยแค่เท่านี้นะอยู่ถ้าเข้าซอยนี้เอง ครับอันนี้อยู่ในเขตของอำเภอดอยหลวงของจังหวัดเชียงรายนะครับเส้นทางที่ผมมาก็คือ อยู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับมาที่อำเภอดอยหลวงแล้วก็ไปที่อำเภอเชียงแสนใกล้ๆนี่เองครับห่างจากนี้ประมาณสัก 7-8 โลเดี๋ยวเราจะถึงที่หมายกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลย จะ มาเดินดูตลาดแป๊บนึงคือโรงเรียนนี่มันสายตลาดนี่เหมือนมาไม่ถึงตลาดครับ เดี๋ยวนะ ที่จริงผมอยากได้ข่ากับตะไคร้สักหน่อยเอาไปใส่ต้มไก่ นี่ก่อน นี่มีอะไรเนาะ เจือผักกาดเนาะ เจือผักกาดเจือน้ำเต้าครับอ๋อนี่ก็มีเนี่ย นี่ว่าจะไปปลูกที่สวนอยู่เนี่ย กี่บาทครับนี่10 บาท เดี๋ยวเอาอยู่เดี๋ยวออกมา <laughs> เดี๋ยวเดินไป ก็เป็นของแบบบ้านๆนะมีพริกขี้หนูสวนครับผักกาดบ้านๆ ผักกาดดอง โอ้มีอึ่งนะครับนี่ก็มีอึ่งอยู่นะในวันนี้
น้องใส่ก่อนกันไอ้นี่พวกแกนี่ละแม่อ้อยนี่เนาะ
มีอึ่ง ปลาดุกก็มี ข้าวอาหารสุกครับ เนี่ยตลาดนี้จะเป็นตลาดแบบบ้านๆชาวบ้านมาขายของเอง <laughs> แหม
ลืมใส่พริก
อยู่ตัวกวางนี่มาได้ โอ้ชะอมงามขนาดเนาะ ผักชะอมครับ งามงาม เอาสองมัดนะ เดี๋ยว เอาชะอมมันย่ำใหญ่ดีดูให้หน่อย นี่ครับมัดละ10 บาทพี่น้องโอ้เอามาใส่ไข่เจียว
ทอดไข่ใช้ผักล่ายะ
ทอดไข่ก็ได้นะแม่เนาะ ทอดไข่ใส่ผักละเอ้ยเอาไป แกงใส่ปลาแห้งแกงใส่ปลาสดได้ครับอันใหญ่เนี่ย นี่ครับ
อย่าเก๋นะมากมันได้ของออกปากไก่มัด
ครับเอาใส่น้ำพริกกะปิเนาะยายเนาะ ครับ ดูหน่อย บราวนี่โอ้มีนกกระทาด้วยไข่นกกระทากับมี โอ้50 บาทครับไข่นกกระทา ผักแกงแค
ต้มมัดข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ฟักแส่ว
เขือ
ข้าวแกงแคมีข้าวต้มมัดครับอ่ะตลาดไม่ใหญ่มากได้ดู นี่ ฝั่งนี้นิดนึง ครับ ของแม่มันขายอย่างเนาะ อันนี้บริกไป <laughs> มากี่บาทเท่าไหร่ ฟักละ15 บาท มันสู้สูงขนาดแม่แต่ ตกลงมาฮักไปเกินเลย เอาไปเกิน ครับ ปลาไหลมีไก่บ้านมีนะครับ อันนี้ก็เป็นกับข้าวอาหารแรง แตงโมด้วย มีห่างหวายครับ แตงโมห่างหวายมีหนอต้ม แตงโมกับมีตอร์ปิโดด้วยตอร์ปิโดเล็ก แกนกี่บาทครับน่ะ
10 บาทเจ้า
ตอร์ปิโดครับเนี่ยเดี๋ยว
แกนละ10 บาท
ครับ10 บาทครับโอ้ของก็หลายอยู่ เอานี่ถุงหนึ่ง ได้ก็ได้ชะอมมาเหม็นในรถอีก <laughs> นี่ครับเอาไปปลูกที่สวน ต้นห้องบะฟักอย่างครับนี่น้ำเต้าเนาะ น้ำเต้าครับอ๋อ น้ำเต้าปูปลา <laughs> นี่ครับก็เป็นตลาดตอนเย็นๆนะครับตลาดไม่ใหญ่มากแต่มีของแบบชาวบ้านมาขายเองนะเดี๋ยวลุงเด่นก็ จะไปแล้วครับตามหาน้องอ้อยต่อนะครับอยู่ที่อำเภอดอยหลวงครับ ไปทางท่าเรือพาณิชย์อำเภอเชียงแสนนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปอำเภอเชียงแสนครับ จากจุดนี้ไปอำเภอเชียงแสนประมาณสัก 4-5 โลนะครับไม่ไกลนะแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอเชียงของครับนี่ นะครับ ไปอำเภอเชียงของ บรรยากาศดีนะครับแต่ว่าตอนเย็นนี้ร้อนหน่อยเดี๋ยวเราไปกันเส้นนี้นะครับนู้นไปอีกไม่ไกลครับนะเดี๋ยวตามน้ำของนะครับน้ำโขงนะครับแม่น้ำโขง ที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งนู้นคือประเทศสปป.ลาวนะครับเนี่ยใกล้ๆนี่เองเห็นไหมเป็นป่าตรงนั้นก็คือสปป.ลาวครับ ฟิล์มหน้ารถเด่นอาจจะทึบไปนิดนึงเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ลำน้ำโขงนะครับใกล้เห็นนะครับเนี่ย ใกล้นี่เองครับเนี่ยห่างจากนี้ไปประมาณ100 เมตรก็คือลำน้ำแม่น้ำโขงครับ อ้าวนี่ครับเพื่อนๆเห็นหรือยังนี่นะครับ นี่ อันนี้คือแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงนะครับตรงนั้นก็คือแม่น้ำโขงแล้วที่ท่านเห็นฝั่งนู้นก็คือประเทศสปป.ลาวนะครับ แขวง ห้วยแก้วนะนี่ครับ นี่บ่อแก้วแขวงบ่อแก้วครับของสปป.ลาวครับ ไปใกล้ถึงแล้วครับ ตามเดินไปเลยใกล้ถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับบ้านท่าขันทองนะครับที่นี่เป็น โฮมสเตย์นะครับถ้าเป็นบางช่วงในคนเยอะเลยเห็นไหม เมื่อกี้เห็นน้องอ้อย นี่ จุดชมวิวริมโขงส้มตำ น้องอ้อยน่าจะอยู่โซนแถวๆนี้นะผมเดาเอานะครับ ตามไปดูน้ำโขงอยู่ฝั่งนี้ครับ เห็นเมื่อเช้าน้องอ้อยถ่ายรูปนี่คืออยู่ติดลำโขงเลยเดี๋ยวต้องตามไปดูครับ นี่ โอ้สวยครับหมู่บ้านยังมีความเป็นธรรมชาติดีอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เอาเต็นท์เอาอะไรมัดเพียบเลยเหรอ
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวไปข้าง
ไป ตามน้องอ้อยไปครับ ตามน้องอ้อยไปเที่ยวกันครับ โอ้น้องอ้อยใส่รองเท้าใส่เกียร์อกใส่รองเท้าบูทเลยนะ แสดงว่ามันต้องมีของดีครับ โอ้โหสาวอ้อยทำไมลุยขนาดนี้เลยเหรอ ดูเส้นทางน้องอ้อยพาไปครับ ลำน้ำโขงจริงๆด้วยครับ โอ้ โอ้ ว้าวสวยเลยครับ โอ้ ลำน้ำโขง เซนเซอร์ โอ้โห ฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวนะครับฝั่งนู้นที่ท่านเห็นอยู่พุ่นนะครับเป็นประเทศสปป.ลาวหมดเลยครับฝั่งนู้น นี่น้ำโขงของสองฝั่งไทย โอ้สวยครับสวยไปตามน้องอ้อยไปดูครับ โอ้โหน้องอ้อยซิ่งครับสายซิ่งครับ คนตลบอบอวนเลย ที่ของใครเนาะสวยๆครับติดลำน้ำโขงเลยครับเนี่ย นี่แล้วก็นี่ฝั่งลำน้ำโขงครับเห็นไหมโอ้วิวสวยเลยฝั่งนี้นะครับเป็นญาติของน้องอ้อยเองนะครับบรรยากาศดีน้องอ้อยบอกมีปลาอะไรนะ ปลาอะไรใหญ่นะเมื่อกี้ปลาแค่บ่ ปลาแค่บ่ปลาแค่ใหญ่ น้องอ้อยสวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ค่ะเว้ยตำกันมาหา
มันอาจจะเป็น
น้องอ้อยมี
ฟังโขง
ญาติอยู่ที่นี่ด้วยเนาะโอ้วิวสวยมากเลย
ค่ะ มาบายบายลุงเด่น
นะ ไหนมีน้ำได้
เดี๋ยวให้ลุงเด่นดู
นะ
ถ้าอยู่น้ำมัน
ป้าใหญ่สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
มาเที่ยวหน่อยเด้อ <laughs> ให้มาดูหน่อยให้น้องอ้อยพาไปดูปลาหน่อยผมเรียนเอาไก่ซื้อไก่มา พ่อใหญ่เพิ่นอยากกินลาบไก่เพิ่นอยากกินลาบเนื้อว่ะ
เดี๋ยวฝากไอ้ทูนไปฝากยายทานบ้างทูนทำ
อันนี้นี่เหรอไม่ใช่
ป่า
อันนี้เขาเอิ้นทูนบ่
เออยังก็แม่อีผูก
<laughs>
ลืมนี่เพิ่งเอาขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในแม่น้ำ
โอ้ปลาแค่
แค่น้องอ้อยไม่เคยเห็นเลยนี่
โอ้นี่ครับแค่นี่คักอยู่ที่งามงามเนาะ
โอ้ยที่งาม
สิอ้อยมาอยู่พี่ล่ะ
ถ้าไอ้นี่มาเบิดจังมาสิให้หลานนี่เขามาปลูกบ้านขาย ไอ้ข้าวแกงคือว่าสิขายหยังก็แล้วแต่เขา
ครับ บ้านปอนี่มีโฮมสเตย์บ่
มี
มีคือกันบ่
เออนี่
ครับ
โฮมสเตย์เขามา
ถ้าบ่มีโควิดอย่างกับโฮมสเตย์นี่คนที่นี่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวดังระดับจังหวัดเด้
ท่องเที่ยวเออ ท่องเที่ยวเลยนี่เขาสิมานี่
ครับ เขามีแบบชุมชนที่นี่พาไปหาปลาเนาะ
ครับ
พาไปหาปลาเนี่ยไป
เขาจะเอาไอ้รถอีตุกตุกอีสามล้อพวกผู้นี้ขี่พาเขามาพอนี่อ้อมไปพุ่น
อ่า ครับ
อันนี้มันเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวบ้านมันเสีย ไอ้เหมาะขนาดไหนนี่
ครับครับครับเหมาะอีหลี
เนี่ย
งามเลยนี่
งาม
เอาไก่มาให้น้องอ้อยหนึ่งตัววันนี้ต้มไก่กินกันครับต้มไก่ใส่ ผักอีตูนั่นแหละนี่ไก่ตัวบักใหญ่นี่ครับนี่
เอากะ
ไก่เกือบ2 โล
ปลานี่ฉีดยามองจะกินจะต้มไก่
นี่ มีผักมีอะไรมาอ่ะก็เป็นบรรยากาศดีๆตอนเย็นๆครับ
ขอบคุณลุงเด่นหลายๆเด้อพ่อไป
น้องอ้อยไปถ่ายคลิปอะไรมาวันนี้
ค่ะเนี่ยไปแอบดูชาวบ้านเขาไปหาปลากันล่องเรือหาปลาค่ะ
อ๋อ แล้วไม่มีอีกเหรอ
มีแต่ต้อง ไปหรือว่าเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้
เมื่อกี้น้องอ้อยบอกพ่อเอาเบ็ดมาใส่ด้วยเหรอ
ค่ะกำลังเสียบเบ็ดเสียบอยู่แต่ว่าบ่หูเด้อจัง
โอ้ ปฏิโทษจะได้ปลากินปลาข้าวอีก <laughs> ปลา
เออ
ได้
ข้าวอีกด้วย
ลาบพร้อมเลยเนี่ยปลาแค่เนี่ย
พ่อใหญ่อยากกินลาบสูตรเหนือบ่
เออ
อยากกินลาบสูตรโรงเรียนนี่เนาะเอ้ย
เอาวะลาบบ่
ลาบเลย
อันนี้ห้ากันหนึ่งไปนั่งให้ลุงเด่น
เอาต้มไก่ดีกว่าต้มไก่ก่อน
เออต้มไก่
เอาไก่มาโซ่นะน้องอ้อยตัวใหญ่บ่
โอ้ ใส่กูใหญ่มาอีกแล้วลุงเด่น
ปะโถ
เอาหัวหาย
ฮะ
หัวหาย
ไก่แม่มันนี่เด้นี่ ไอ้นี่แม่มันมันขายเนื้อน้ำแต่ว่าช่วงนี้เนื้อคนนิยมก็น้อยลงหน่อยแกก็เลยเอาไก่จากบ้านแกมีเยอะเนี่ยเขาก็เลยเอาไก่มาขายต่อเห็นไหม
อ๋อ
ผมก็เลยอุดหนุนแม่มาโอ้ยังไม่ได้โอนเงินให้แกเลยอ่ะ
กินไก่แปะมันไก่แค่ดีแล้วเนาะตอนนี้
ไก่แปะ เอาเงินไปในเมือง เงินหมดก่อนซื้อไส้แกแล้วเงินหมดก็เลยบอกว่างั้นขอแปะก่อน
โอ้ระดับลุงเด่น
เดี๋ยวเขาให้เบอร์โทรเบอร์พร้อมเพย์มาแล้วเดี๋ยวผมจะโอนให้
เดี๋ยว ต้องบอกแม่มันคิดดอกแพงๆเนอะแม่มันเลย
อ๋อไม่ได้แปะไก่แปะไส้
อ๋อ
ไก่นี่ซื้อสดแต่ว่าไส้วัวแปะเขาไว้แต่ไม่ได้เอามาด้วย
จ้า หอมๆกันเด้อ
เดี๋ยวให้น้องอ้อยช่วยสับไก่ต้มไก่กินน้อยๆจุดเตาเลยน้องอ้อยเนาะ
จ้า ค่ะ
จุดเตาถ่านดีกว่าแต่ว่าเตาแก๊สก็มีนะ
เออติดเตาถ่านนั่น
เตาถ่านเนี่ยธรรมชาติดีธรรมชาติดีโรงเรียนจุดก็ได้ บรรยากาศที่นี่สวัสดีครับ
เอาเลยจัด
ต้มไก่ครับต้มไก่ ต้มไก่ริมน้ำโขงเนาะ ต้มไก่ริมแม่น้ำโขง
เออ
ตัวใหญ่ครับวันนี้ไก่ไส้ตัวโต
ดีกินบ่ ค่อยแน่แล้ว
ได้ปะล่ะ ครับ พ่อน้องอ้อยจะไปยามเบ็ดพี่น้องเพื่อปลากิน
เออ ไปยามเบ็ดเอาปลาเข้ามา
ครับ พออย่างแปงเยีย ไส้เดือนบ่ เอาไส้เดือนแปงเยียครับ
กินต้มไก่ลาบปลานะ
ต้มไก่ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน
ดีขึ้นแล้วบ่
พ่อเอาไปใส่จักหลัง
ดีขึ้น
เบ็ดเก้าหลัง
เก้าหลังโอ้
เบ็ดเก้าหลังก็ได้เก้าตัวแล้วก็
<laughs>
บรรยากาศยามเย็นที่นี่อากาศดีมากเลยครับลุงเด่นกับน้องอ้อยก็จะทำต้มไก่นะครับน้องอ้อยก็จะทำลาบปลานะครับไปดูคลิปสนุกสนุกในช่องน้องอ้อยได้นะครับลุงเด่นตกเตียงครับพี่น้องลาบปลาอยู่ตกเตียงเฉยเลยลุงเด่น <laughs> ก็เดี๋ยวจะช่วยกันสับไก่แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราทำเมนูกันต่อเลยนะครับ
ปะมีกวางมีฟาน
ฟาน
เข้ามาบ้านนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้มัน มาจากไหนมันมาจากไหนพ่อใหญ่
ลอยข้ามมาจากฝั่งลาว
โอ้มันลอยมาจากฝั่งลาวคุณนะ
มันน้ำท่วมเหมือนเด้
อ๋อ
มันมีหม่องอยู่มันก็ลอยขึ้นได้ หม่องไหนเป็นป่าสูงๆมันก็ลอยเข้ามา
ครับ
หมูป่าน่ะ
พ่อใหญ่ได้จักโต
นั่นได้3 ตัวบ่เที่ยว
โอ้โห ได้หลายได้หลาย
หมาได้นี่ เขาไปหมาตัวบักใหญ่เงี้ยเนาะมันขาบ ฟัน ดึงไว้อยู่
ข้ามมาจากประเทศลาวพุ่นนั้นตอนน้ำท่วมครับเนาะ
ประเทศลาว
อ๋อน้ำมันท่วมเนาะมันก็เลยมาจากฝั่งนู้นนะครับ
09อ่ะ
แม่นปี2509นู่น โอ้สุดยอดอีหลี
ไปจะพูดประวัติช่างขึ้นแขนมาถามพ่อใหญ่
เนี่ย
ทำแดง
ทุบๆมันแตกพอแตกๆเนาะ ครับบรรยากาศกินข้าวริมสองฝั่งโขงครับโอ้ย ถ้าด่านเปิดนี่เจอกันแน่นอนครับสปป.ลาว
เดี๋ยวสินำไปเด้
ฮะ
อ
ไปบอ
หาไปเที่ยวจะคนนะเด้อ
<laughs> ไปอีหลีบอ
อีหลี
ไปพอไปเบิ่งผู้สาวลาวแล้วผู้บ่าวลาว
อย่าเว้าดัง อย่าเว้าดัง
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดังพี่น้องอ่ะแล้วเอาไก่มาใส่เลยน้อยๆเนาะต้มนานๆหน่อยนะครับ บรรยากาศดีเดี๋ยว น้องอ้อยก็จะพ่อใหญ่อยากกินลาบปลาไปดูในช่องน้องอ้อยนะลุงเด่นจะทำลาบปลา อะไรให้กินนะลาบปลาแคครับ
อือหือ
เนี่ยพี่น้อง
ยอด
ต้มแบบบ้านๆนี่แหละครับนี่ไก่ครับคุณเดือดปุดๆแล้ว เห็นไหมโอ้ยังไม่ได้ปรุงนะครับต้มให้ไก่มัน เปื่อยๆก่อนนะน้องอ้อยทำอะไรไม่รู้นะน้องอ้อย
หอมหอมหอม
ลุงเดี๋ยวมาถ่ายให้นิดนึงพอดีพ่อใหญ่จะให้ลุงเด่น ทำลาบเหนือให้กินบ่อ่ะถ่ายให้ดูหน่อยนี้ นี่เดี๋ยว ผมจะโชว์ฝีมือต้องไปดูในช่องน้องอ้อยนะครับ
ค่ะ
โชว์ฝีมือลาบปลาแคะ ให้ พี่น้องนี่แหละพ่อใหญ่บ่ได้กินเพิ่นอยากกินลาบเหนือว่ากินลาบอีสานมากับบ่อยแล้วอยากกินลาบเหนือวันนี้เลยก็จะจัดให้ลาบเหนือ
ยอดเลย
คั่วมีลาบมีลาบดิบปลาแค่
ค่ะ
เอาง่ายๆลาบ
ลุงเด่นมืออ่อยคือสั้นเด้อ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 มืออ่อยคือสั้น
สั้นยัง
ฮะเปลี่ยนมือกัน
มือไม่ข้อไม่มีแรงกันนะอ้อย
ก็ไม่มีแรง
เดี๋ยวรอติดตามในช่องน้องอ้อยนะสำหรับเมนูนี้นะครับ
จ้า
ลาบดิบปลาแค่ สูตรลุงเด่น
โอ้
แซ่บแน่นอนเนื้อมันเหลืองๆเลยน้องอ้อยรอติดตามครับ
แซ่บแน่นอน
หาอะไรกินเย็นก่อน ไหนเนาะไหนนะ
ใส่นอใส่นอ โอ้ยหอมต้มไก่ลุงเด่น
หอมนี่แหละเอาน้องอาจจะถ่ายเหลืองจริงๆครับเนี่ย ครับไปรอไปดูในช่องน้องอ้อยนะครับลุงเด่นตกเตียงเมื่อกี้นี่ครับ ล่าไปล่าปลาล่าไปล่ามาตกเตียงครับพี่น้องนี่ ครับสีสันน่ากินมากเลยเห็นไหม สีดังยอดตกเตียงนี่แหละ โอ้สีครับสีสันของปลาแคครับดู
เขาก็แสดงว่า
น้อย ตุ๋นไก่จนเปื่อยๆเลยหอมๆเลยนะครับดูพี่น้องดู ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย
เกลือจังหน่อยบ่ลุงเด่น
ครับใส่เกลือใส่อย่างไปปรุงรสเลยเนี่ย หอมๆเพราะว่าต้มตุ๋นมานานนะครับบรรยากาศดีนึกว่ามีคนเอาปลามาขายอีกเมื่อกี้เรือมาครับ ลุงเด่นก็ดีใจเลย นะเดี๋ยวมาดูลาบปลาเดี๋ยวต้องมาดูช่องน้องอ้อยนะครับลาบปลาคั่วมีพี่น้องพริกลาบลุงเด่นนี่ คั่วมีแล้วก็มีนี่ แคครับเนื้อปลาแคแดงๆเลยนะครับแดดแล้วเมื่อกี้พ่อใหญ่ทำเรียบร้อยนะไปดูในช่องน้องอ้อยแล้วกันครับลาบปลา
เออลาบปลาลำ
แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ
แซ่บเลยเนาะนะ
แซ่บดี
โอ้น่ากินอันนี้ ปลาเนื้ออ่อนด้วยนี่
เออเนื้ออ่อน
โอ้
อะไรนะ
นี่ครับเรามาข้างน้ำกกไม่ใช่
เออ
ข้างน้ำโขงนะครับดู
เลย
โอ้ปลาหวาน
ปลาหวาน
ปลาหวานปลาเสียมครับปลาอย่างนี้โอ้มีแต่ของกินดีๆเลยครับเนี่ย
เออ
เนี่ยสุดยอดเลย
ยาย
มีหมูทอดครับต้มไก่ก็น่าจะได้ถึงเวลาแล้วครับ ฝนก็ตกๆหน่อยบรรยากาศก็ดีดีนะอ้อย
จากสวน
อาจจะย้อนแสงนิดนึงอ๋อนี่ แล้วก็เมื่อกี้น้ำโขงฝนตกน้ำกำลังแบบสวยๆเลยเดี๋ยวให้น้องให้ตักต้มไก่มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ มากินข้าวนอกบ้านครับบรรยากาศดีๆครับ
น้ำพริกน้ำผัก
นี่
นี่ลุงเด่นเอามาฝาก
อันนั้นแกงบอล
นะบอก
แกงบอล
แกงบอล
แกงบอลครับอ๋อถ่ายมาทางนี้แสงดี ถ่ายมาทางนู้นย้อนแสงหมดเลย
เบิ้งนี่ถ้วย
ฮะ
ต้องให้เหมาะสมกับอัน
บรรยากาศนะที่เนาะ
บรรยากาศ
มาเลยน้อยเดี๋ยวตักต้มไก่กินข้าวพร้อมกันครับปรุงรสน้อยให้น้องอ้อยปรุงตาม
บ้านได้จิ้มใช่ได้ลุงเด่น
ชิมหน่อยชิมเลยปรุงตามให้เรากินบ้านๆเลยนะครับ โอ้พี่น้องต้มไก่ลาบ ปลาแคครับ บรรยากาศอยู่นี่แหละเห็นไหม ถ้ามองมาฝั่งนู้นก็เห็นวิวของ แม่น้ำโขง
บรรยากาศฝนตก
ชิมเมืองก่อนเด้อมันเป็นยังไง จางเกลือจางเปรี้ยว น่าจะจางเปรี้ยวมั้ง
นอนบ้านไหนใส่เปรี้ยว
เพราะผมเอามะนาวมาหลายลูกอยู่ ใส่มะนาวยายทันเลยนะครับ เปรี้ยวแซ่บๆต้มแซ่บๆสดฮ้อนๆครับ บรรยากาศดีๆ
จังไหนเนาะ
แบบเดี๋ยวใส่น้ำน้อยนึง
ใส่บางน้ำหน่อยนึงเนาะ
ไม่ถอยเอาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ตักเลยน้องอ้อย พี่น้องเอ้ย ต้มไก่บ้านดีครับ
จองไอ้ถั่วนี่เอาจอง
<laughs> โอ้ทั้งตับทั้งไต
ทั้งตับทั้งไต หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
พี่น้อง
สุดยอด ขนาดเครื่องมาครบเลยนี่ ผักยังก็บ่มีใส่เนาะยังสุดยอดขนาดนี้
ซื้อมาแต่ไก่ไม่ได้เอาผักมาด้วยไงตรงเนี้ยกินแบบ กินเพื่อนเอากินแบบยังก็กินแต่เน้นเน้นไงไม่ต้องเน้นผักอะไรเยอะ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมากับน้องอ้อยบ่อยอยู่ที่นี่นะก็ นี่ครับบรรยากาศ ปุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ
ลงไปหุ่น ทำได้แห้งดีรถแล่นได้สบาย
พุ่นนะครับทางพุ่นนะครับรถวิ่งได้ยาวเลยเนาะ
ได้ยาวเลยหุ่น
โอ้ครับ สุดยอดสุดยอด ไปกินข้าวครับพอดีละ ลองซิมเบิ่งลาบป่าโรงเรียนเป็นยังไง ต้มไก่ยังไง
ไปทางคาโขงลง
ผักอีตู
ข้างหลังเจ้า
ครับ
ยกไปนั่งนี่เนาะ
ผักอีตูต้มไก่สามถ้วยเลยมีปลาโรงเรียนก็พูดแล้วกินแห่งปลาหวาน ที่นี่ปลาเขาเยอะจริงๆครับ ที่น้ำโขงเนาะ
มันสูงก็ได้ระดับท่อ
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อเอาแกงบอลน้อยเดี๋ยวเปิดแกงด้วยน้ำแน่
แกงบอลป้านั่งนี่ยับมาที่น้อยป้านั่งจับพอดีเลยว่ะ
พ่อจะนั่งเลยพ่อจะนั่งไหนนั่งนี่ก็ได้ครับนั่งเลยซิมกินข้าวน้ำกัน ซิมเบิ้งพริกลาบโรงเรียนด้วยลาบ
เป็นตาแซ่บแต่ว่า
โอ้แซ่บจะได้
เดี๋ยว
ทอด
หมูทอด
โอ้นี่ใส่ถ้วยแน่นี่บอล
อ๋อบอลหลามบอล ครับ นั่งชิมกันไปยาวๆลองชิมดูครับบ่ลองชิมดูลาบโรงเรียนหน่อยมันเป็นยังไงข้าวนี่นึ่งแบบ ข้าวใหม่ๆนี่เลยเนาะ
ป้ากันนั่งนี่
ข้าวฮ้อนครับ
นั่งนี่นั่งนี่ถึงยี่นี่เขากินแตะตรงไก่
ครับ อยากให้ชิมอยากให้ชิมเบิ้ง
ได้อยู่ถึง
ครับ
นั่น
ไปยับไป
ชิมนะครับไม่ต้องชิมมากินเลย ลองชิมให้ดูหน่อย
อันไหนลาบปลานี่บ่
นี่ครับ ลาบมี ลาบดิบเลยครับ
จอน
ชิมกันนะ
นะชิมมือกันนะ
ดิบแต่ว่าดิบมันแซ่บเด้อคนเมืองมันเฮ็ดดีเนาะเครื่องปรุง
ได้เยอะครับแล้ว พริกลาบเนื้อ
ใส่ได้ใส่ได้
ครับ
ลาบด้วยเครื่องชั่วโมงได้กินเป็นลาบเป็น2 ชั่วโมง
จะได้กินเด้อ
โอ้โหหมอ
นะเป็นยังไงวะต้มไก่คือว่าครับ
อาจารย์มาอันนี้นะ บ้างไอ้
ลุงตีใหญ่ลาบปลาแล้วบา
อะไรได้ปลาตัวใหญ่เอื้นผมเลยเด้อ
แน่นอน
ได้ปลาตัวใหญ่เอื้นผมเลย
เนาะว่ายังเด็กเราหูจักกันอยู่
เดี๋ยวเขานอนนะครับนี่นึ่งๆใหม่ๆนะครับพี่น้องเบิ้ง
กับว่าได้ใช้หลอกกับว่าเขามันน้ำแห้ง
ครับ ตอนน้ำมาน้ำมาที่ก่อนนั้นได้หลายบ่ครับปลา
ก่อนนี่ใช้หลอดมันได้ ปลากัง3 กิโล
โอ้ปลากังคือปลาคังวะครับ ปลากดคังกันนะ
ครับลาบปลาต้มไก่แน่ สดกันฮ้อนๆที่ครับ
มาเลยเนาะ
อุ้ยมาเอาเนาะจะกินเนาะ
แซ่บปะ
ปลา เครื่องเนี่ย
เนี่ย
กินน้ำกินเลือดมอนตอนนั้นมันน่ะ
พี่น้อง
ไปมาอยู่
โอ้คำยังไงเลยครับ ตามด้วยขอพริกบอกพริกเนี่ย
เอาเลย
ต้องพริกขี้หนูสวนคำหนึ่ง
โอ้ยมันวันไหม
ครับครับดู
แข็งครับอีก
ใส่ต้นนี่นะต้นอย่างไรครับเมื่อกี้เนี่ย
ต้นกระเบียด
บักวีดครับ
ต้นค่ำ
ต้นค่ำ
มาพอดีพอดี
ใส่บ่พอดีเลย
ต้มปลา โอ้ต้มหัวปลาเอามาสดสด
มาเลยมาเลย
จ้าจ้ากินข้าวน้ำกันครับมากินข้าวน้ำกัน
แรงน่ะ
ทั้งลาบปลาทั้งต้มไก่
โอ้ลืมกินปลานี่ด้วย โอ้ปลาหวานปลาเสี้ยมปลานี่นะ
มาครับมา
มันมีผู้ใดแต้หรือปลานี่ บ้านเขาอยู่ใกล้น้ำโขง
พอดีได้กินเยอะแยะ
ผู้อ้อยก็มาต้น
นี่ครับ ทอดกรอบๆเลยนะ นี่ปลาน้ำโขงนะครับเนี่ย พี่น้องหากินยากเลย
ต้มไก่ก็อร่อยครับ
แซ่บครับ ทานได้หมดเลยแคลเซียมสูง อร่อยมาก หวานมาก คนอื่นเขาไม่กินกัน ครับ
นั่งโต๊ะก็ยืนว่าถึงต้องยืน
ยืนกินให้แซ่บ
แซ่บครับ
ปลามันสดๆเนาะ
ซื้อปลามาพร้อมตังกับมาพอดี
ปลามันสดๆนะ
กุกกับมาพอดี
พอดีเลยเนาะ
ได้เข้ากันได้
แต่แน่หมอเจาะเขาอยู่ที่
ก็กินกันไปยาวๆครับเมนูวันนี้ถือว่าเด็ดมากนะครับ มีทั้งลาบปลานะครับ มีทั้งต้มไก่ครับ มีปลาทอด มีหมูทอดนะครับ บรรยากาศกินข้าวริมน้ำโขงนะครับก็ฝนเพิ่งตกหยุดไปแป๊บหนึ่งก็บรรยากาศดีมากนะครับทำให้เรากินข้าวอร่อยมากเลยเดี๋ยวเด่นกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
นะครับลุงเด่นก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับนี่บรรยากาศเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินที่ ประเทศสปปลาวครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีๆครับ เวลากำลังจะพลบค่ำพอดีก็ขอตัวกลับก่อนครับพ่อใหญ่ขอตัวกลับก่อนด้วยครับเด้อ
ไป
รอบหน้าจะมาเที่ยวใหม่ครับ
โชคดีเด้อ
ครับ ไปป่ายังไงโทรเอิ้นเด้อ
เออบ่ยาก
เดี๋ยวสิเอิ้นเดี๋ยวจะมาเฮ็ดแนวกินให้กิน
บ่ยากดิ
จ้า ขอบคุณน้องอ้อยด้วยเช่นกันนะครับน้องอ้อยนะขอบคุณคุณแม่นะครับ
เช่นกันขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า บรรยากาศ
หายาย
บรรยากาศดี
มาตามมาหอดพี่เนาะ
มาถือกันเนาะ
ค่ะมาถืออยู่
รอบหน้านี่ อยู่ใน
โอ้ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันละบ้า
ครับ ที่จริงลุงเด่นกับน้องอ้อยกับนี่กับน้องฝ้ายเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันเป็นเครือญาติกันนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณน้องอ้อยนะครับไปแล้วครับขอบคุณนะครับพอเด้อขอบคุณนะครับแม่สวัสดีครับไปแล้วครับรอบหน้ามาเที่ยวไหมครับรอบหน้ามาเอาเต็นท์มากางเลย เนี่ย
เอาเต็นท์มากางเนี่ยครับดูบรรยากาศนะครับ
ต้อนรับตลอดเวลา
ครับครับแล้วครับพ่อครับครับแล้วครับรอบหน้ามาใหม่ครับเด้อครับแล้วครับ นู่นโอ้ยครับ